โอ้โห เปิดรายการที่เพชรสหรัฐตัดสินใจทำศัลยกรรมทีเดียวคุ้มจริงๆ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเพชรสหรัฐนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังภายใต้สังกัด ท็อปไลน์มิวสิกและเป็นประธานกรรมการบริษัทอรุณคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานกรรมการบริษัท ไทยโคริโนมิโมโนจำกัด ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเพชรสหรัฐประกาศลาออกจากวงการบันเทิง ไปทำธุรกิจด้วย และเพชรสหรัฐตัดสินใจครั้งใหญ่ทำศัลยกรรมบนใบหน้าและเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย โดยสาเหตุเพชร สหรัฐทำศัลยกรรมเนื่องจากหลังจากที่เจ้าตัวหันหลังให้วงการบันเทิงก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เลยอยากที่จะกลับไปดูแลตัวเองอีกครั้ง ล่าสุดเพชรสหรัฐเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตให้แฟนคลับได้ดูแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเพชรสหรัฐได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบพระคุณทุกความห่วงใยนะครับ ผลผ่าตัดผมปลอดภัยดีครับ ตอนนี้อยู่ในระยะพักฟื้นครับ และวันนี้ทางด้านเพชรสหรัฐตอบคำถามชาวเน็ตหลังเข้ามาถามว่าทำศัลยกรรมอะไรบ้าง โดยทางด้านเพชร สหรัฐได้ชี้แจงอย่างละเอียดยิบว่าหลายคนสอบถามมาว่าผมทำอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะครับ รายการศัลยกรรม 1. ทำตาบน ตัดไขมันออก 2. เกลี่ยไขมันใต้ตา 3. ดึงหน้าผาก เอนโดไท 4. ดึงหน้า ดึงคอ 5. กรีดเหนียง 6. ดูดไขมันหน้า 7. ตัดกระพุ้งแก้ม 8. ลดโหนกแก้ม 9. โบท็อกต่อมน้ำลาย 10. ฉีดไขมัน สเต็มเซลล์ 11. เซตผิว เอ็กโซโซม รีจูรัน 12. ดูดไขมันหน้าท้อง เอวข้างเอวหลังหลายคนสอบถามมาว่าผมทำอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะครับ